สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อไม่ค่อยได้คุยกันช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยได้คุยกันช่วงนี้เขาเป็นยังไงนะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้คนที่คุณต้องการจะถามถึงนะคะ เป็นใครก็ได้ ลัคนาราศีอะไรก็ได้นี้ผู้อ่านจะไม่เปิดไพ่ ดูลักษณะแล้วนะ ก็คือจะถามถึง ใครก็ได้ที่คุณอยากรู้ คุณคิดถึงใครก็คนนั้นเลยนะคะ อ่ะ คนที่คุณไม่ค่อยได้คุยกับเขา ช่วงนี้เขาคนนั้นเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้าง ดูซิไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างนะคะ อืม ดูว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ โอเค เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะ ไม่ค่อยได้คุยกัน ผู้อ่านว่าเขา เขามีเรื่องต้องทำ มีเรื่องต้องคิดเยอะ ดูลักษณะเหมือนมีเรื่องในหัวเยอะ มีเรื่องที่ต้อง ใช้ความคิด ที่ต้องมุ่งมั่น ดูมีแพลนอะไรบางอย่างด้วย อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ การงานของเขาอาจจะเริ่มแบบว่าขยับขยายเริ่มไปได้สวย หรือว่า เขากำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวไหม ดูเหมือนเขากำลังวางแผนที่จะขยับขยายอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นการวางแผนเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูมี passion ดูมีความมุ่งมั่น แล้วพอดีว่าไพ่มันออกมาเป็นใน เอ่อ เป็นไพ่ไม้ เป็น เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะ แล้วบางคนอาจจะได้แบบว่า ตำแหน่งงานที่ที่สูงขึ้น หรือหน้าที่ความรับผิดชอบมันก็มันก็จะสูงตามตำแหน่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะได้รับการโปรโมทนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะ แล้วก็เลยมีขอบเขตการรับผิดชอบงานที่มากขึ้นกว่าเดิม อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันทำให้เขาค่อนข้างยุ่ง แล้วเขาเนี่ยเหมือนแบบคิดมากคิดเยอะนะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าไม่ได้คิดเรื่องเดียวอะอาจจะมีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวได้ด้วยนะคะ มีเรื่องให้คิดเยอะ อืม แต่ไม่ไม่ได้เชิงเป็นประมาณว่าคิดแบบเครียดคิดมากแบบว่าปวดหัวอะไรอย่างนั้นนะ แต่มันเหมือนกับมีอะไรที่ต้องคิดต้องจัดการต้องวางแผนให้มันเป็นระบบให้เป็นระเบียบอะไรอย่างนี้มากกว่า ว่าจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่จะทำอะไรทำยังไงทำเมื่อไหร่ เหมือนต้องมีการคิดต้องวางแผนให้รอบคอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ อืม ช่วงจังหวะชีวิตของเขาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาจำเป็นจะต้องกอบโกย ในบางสิ่งบางอย่าง ผู้อ่านมองว่าเป็นเรื่องของงานนะ เป็นเรื่องของงานที่ อาจจะอยู่ในช่วงขาขึ้น หรือกำลังมีจังหวะดีๆ ที่จะต้อง ที่จะต้องเอ่อยึดเอาไว้หรือว่ากอบโกยช่วงเวลาเนี้ยในการ ในการทำงานหรือการสร้างผลงาน อืม เพื่อที่จะได้ เติบโตหรือก้าวหน้ามากขึ้นสำหรับกรณีของคนที่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำงาน ฟรีแลนซ์นะคะ เป็นเจ้านายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านก็มองว่าช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์หรือมีงานอะไรที่ที่ดี ที่เป็นช่วงขาขึ้นของเขา เป็นช่วงกอบโกยของเขา เป็นช่วงที่เขาจะต้องทุ่มเทแล้วก็ให้ความสนใจกับเรื่องของการงานให้มากๆ เพราะถ้าผ่านช่วงนี้ไปก็ไม่รู้ว่ามันจะมีช่วงขาขึ้นแบบนี้อีกเมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือมันเหมือนแบบโอกาสมันมาถึงมืออะ มี มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ จังหวะนี้ถ้าไม่คว้าเอาไว้ โอกาสมันก็จะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ได้ มันอาจจะหลุดลอยไป แล้วก็ อาจจะไม่โชคดีอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้ผู้อ่านก็ถามด้วยว่าแล้ว เรื่องของคุณล่ะ เขาคิดอะไรถึงคุณบ้างไหม คิดนะคะ ผู้อ่านว่าถ้าถามว่า เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ ผู้อ่านว่าเขาก็ยังมีความ รู้สึก คิดถึงคุณ เป็นความคิดถึงที่ ไม่ได้ฟุ้งซ่าน ต้องบอกอย่างนี้นะ คือไม่ไม่ใช่คิดถึงแบบ ร้อนรน ไม่ได้คิดถึงแบบคิดมาก แต่ยังมีคุณอยู่ในหัว ยังมีคุณอยู่ในความคิด ยังนึกถึงอยู่ ยังระลึกถึงอยู่ และ ก็ ยังหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย จะมีโอกาสได้ พูดคุย ได้ปรับความเข้าใจ หรือว่าได้มีโอกาสที่จะ ชวนคุณอะมาคุยมาคุยเพื่อปรับความเข้าใจว่าเออเราจะไปทางไหนเราจะเอายังไงในกรณีของคนที่ยังไม่ได้เลิกลากันเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ ซึ่งผู้อ่านคิดว่าเขาก็คงจะรู้นะคะอันนี้สมมติกรณีของคนที่ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ แค่ห่างๆกันแค่ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆเรื่องส่วนตัวของเขาที่ที่เขาจะต้องคิดที่เขาจะต้องวางแผนจัดการให้เป็นระบบระเบียบแต่ถามว่ามีคุณในใจไหมมีนะคะแล้วเขาก็ ก็อยากอยากที่จะแบบว่ามาคุยกับคุณเหมือนเขาจะรู้แหละว่าคุณก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือรู้สึก ไม่พอใจ อะไรบางอย่าง ไม่พอใจเขาที่ไม่มีเวลาให้คุณไม่พอใจเขาที่ไม่ค่อยใส่ใจคุณไม่ค่อยสนใจคุณหรือน้อยอกน้อยใจที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้คุยกันอะไรแบบเนี้ยผู้อ่านว่าเขารู้และเขาก็อาจจะคิดเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าเรื่องที่เขาคิดมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวมันเหมือนมีหลายเรื่องแต่เขาจะต้องวางวางระเบียบเป็น step step นะคะว่าจะทำอะไรก่อนแต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ร้อนรนไม่ได้ไม่ได้เครียดอะค่ะไม่ได้เครียดแบบคิดมากหรือนอนไม่หลับอะไรขนาดนั้นอืมมีความคิดถึงอยู่นะคะแล้วก็รออดทนรอจังหวะรอเวลารอที่จะได้คุยกันรอที่จะได้ เปิดอกเปิดใจ กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ทีนี้ถ้ากรกรณีของคนที่แบบแบบเลิกกันหรือว่ามีปัญหา ห่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆว่าจะเลิก <laughs> คล้ายๆว่าจะเลิกเพราะว่ามันห่างนานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแบบ เป็นเดือนแล้วไม่ได้คุยกันเลย มันก็เหมือนเลิกกันไกลๆเนาะ หรือว่า เขาอ่านข้อความแต่ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ย เขาก็อย่างที่บอกแหละนะคะว่าเขาก็ยังมีความคิดมีความนึกถึงคุณอยู่แล้วเขาก็ใจจริงเนี่ยถ้าเป็นคนกรณีนี้นะถ้าเป็นกรณีที่แบบห่างกันไปนานเลยไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย หายเงียบ เขาอ่ะ ก็เหมือนอยากจะ กลับมาเคลียร์ใจเหมือนกันอยากจะกลับมาเคลียร์ใจอยากจะกลับมา เปิดอกเปิดใจกับคุณว่าเออมันมันมีเรื่องอะไร ทำไมต้องหายไปทำไมต้องเงียบไป อาจจะไม่ได้เคลียร์กันก่อนก่อนจาก อาจจะไม่ได้เคลียร์กันก่อนที่จะหายตัวไปอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนมีความอยากจะพูดคุย อยากจะเปิดใจอะค่ะ อยากจะเปิดเผยความรู้สึก เหมือนอยากจะตกลง ตกลงกันว่า จะเอายังไง จะเอา จะให้ออกหัวหรือออกก้อย จะไปซ้ายหรือไปขวา จะคบกันต่อหรือไม่คบ อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแฟนหรือจะเป็นเพื่อน อืม มัน มันมีความรู้สึกแบบอยากเคลียร์นะ แต่ว่าอาจจะต้องรอ รอหน่อย เหมือนว่าตอนเนี้ยตัวเขาอะยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะทำอย่าง อย่างใจต้องการ ยังไม่พร้อมที่จะมาคุย ยังไม่พร้อมที่จะมาเคลียร์นะคะ ก็ยังใช้ความอดทนรอคอยอยู่ ผู้อ่านว่าเขาเองอะก็รอคอยโอกาส อืม รอคอยโอกาส รอคอยจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าถามว่าต้องรออีกนานแค่ไหน ผู้อ่านคิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้แหละ <laughs> ต้องรออีกนานแค่ไหน ก็นานอยู่นะ เพราะว่า ไพ่แต่ละใบมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะ ลักษณะนานนะคะ เออ แฮงแมนอย่างเงี้ย ไพ่ราชาเหรียญดูเหมือนไม่ได้มีความเร่งรีบอะไรเลยอะ <laughs> ก็ ก็นั่นแหละก็คงต้องอดทนนะคะ มันดูแบบต้องใช้ความพยายามความอดทนอยู่เหมือนกัน อืม โอเคนะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ